รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
ครั้งแรกของโหราศาสตร์ไทยที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับศาสตร์ของดวงดาว ในมุมที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อน กับการดูดวงที่ไม่จำเป็นต้องเห็นหน้า และการทายโชคชะตาไม่จำเป็นต้องเห็นตัว ขอเพียงแค่มีวัน เดือน ปีเกิด เวลาตกฟากและสถานที่เกิด ดวงดาวทั้งหมดสามารถจะบอกเล่าได้ถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคต ผ่านการพยากรณ์จากปรมาจารย์ผู้คร่ำวอดในวงการโหราศาสตร์ไทยกว่า 40 ปี อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี นี่คือบทพิสูจน์โหราศาสตร์ไทยผ่านชีวิตของปรัชนีผู้โด่งดังดังดาวค้างฟ้า
ต่อให้เห็นดวงคนนี้ตั้งแต่เด็กๆวันหนึ่งคุณจะดัง คนได้ยินเสียงพูดแค่ได้ยินเสียงต้องจำคุณได้
กับคำทำนายที่ชัดเจน คมคาย และอาจเป็นคำตอบที่เธอกำลังตามหา
โคจรเป็นวินาศแก่ดวงชะตามันเป็นจุดดับมืดจบเหมือนกับมืดมนอนธการดวงตก ข้อเตือนใจ คู่เป็นกาลี เจ็บแล้วต้องจำนะหนู
ร่วมพิสูจน์และหาคำตอบของดวงดาวไปพร้อมกันวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการปริศนาพยากรณ์รายการที่จะพาทุกท่านรู้จักกับหลักโหราศาสตร์ไทยได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะเพราะว่าการดูดวงไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าและการทำนายโชคชะตาไม่จำเป็นต้องเห็นตัวค่ะอยู่กับปรมาจารย์ที่สุดแล้วของหลักนี้ต้อนรับอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ลักษณ์เขาว่ากันว่าเวลาที่เราดูดวงเนี่ยเป็นหมอดูไปดูดวงให้กับคนอื่นเขามีเจ้ากรรมนายเวรอาจารย์ไปดูดวงให้เขาแบบนี้เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรไม่หันมาเล่นงานอาจารย์เหรอคะ
อาจารย์ยังอยู่ดีไหมล่ะ
อุ้ยสบายดีค่ะ
อาจารย์54 ปีแล้ว
ค่ะ
ตอนแรกคิดแบบนั้น แต่ประเด็นสำคัญคือเราแค่ทำหน้าที่ดูดวงชะตาให้เขา เหมือนนายแพทย์รักษาคนป่วยคนเจ็บถ้าคนป่วยคนเจ็บเพราะมีกรรมเวรแพทย์ก็ต้องโดนนี่
โอ้คุณหมอมีแต่เจริญรุ่งเรือง
เพชฌฆาตยิงปังปังปังอันนั้นตายเลยนะ
ค่ะ
ที่ตัดสินหรือศาลตัดสินน่ะก็ต้องโดนเพราะนั้นเหมือนกันทุกคนต่างทำหน้าที่อาจารย์ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องทำหน้าที่พยากรณ์ดวงชะตาบอกดีร้ายตามดวงไม่ใช่ไปเปลี่ยนดวงชะตาใครเลยเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรไม่มาทำอะไรอาจารย์หรอกครับ
ค่ะสบายใจได้นะคะกับอาชีพหมอดู
สบายใจได้ รวมทั้งหมอดูคนอื่นด้วยจะได้สบายใจ
หลายคนก็เลยเข้าใจตรงกันว่าเราเพียงแค่ทำหน้าที่ดูดวงให้เขาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นค่ะปรัชนีที่เป็นแขกรับเชิญในรายการของเราในวันนี้นะคะดวงของเขาอยู่ในมือดิฉันเรียบร้อยแล้วอาจารย์ลักษณ์จะไม่ทราบเลยว่าปรัชนีท่านนี้เป็นใครรู้แค่วันเดือนปีแล้วเวลาเกิดเท่านั้นอาจารย์พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมครับ
และนี่คือดวงของเขาค่ะ
ปรัชนีของเราในวันนี้เธอโลดแล่นในวงการบันเทิงไทยกว่า 20 ปี จากนางเอกนางร้ายพิธีกรสู่บทบาทแม่แม้เส้นทางความรักของเธอจะเคยถูกทดสอบแต่วันนี้ความรักครั้งใหม่ของเธองดงามอบอุ่นและได้รับเสียงยินดีจากทุกคน ที่น่าทึ่งกว่านั้นชะตาของเธอเคยถูกอาจารย์ลักษณ์ทำนายไว้ซึ่งต้องบอกเลยว่าโดนเต็มๆ
ถ้าจำไม่ผิดอาจารย์ก็เป็นคนทักเรื่องชีวิตคู่
อื
นะย้อนกลับไป 7 ปี
ม ค่ะ
แต่อาจารย์ก็น่ารักคืออาจารย์อ่ะเขาคงเห็นแล้วแต่อาจารย์เขาก็พูดแบบว่ากลางๆว่า
อืมอืม
น่าจะต้องใช้ชีวิต อยู่กับลูก
แต่การทำนายในครั้งนี้จะเป็นคำตอบให้เธอได้อีกครั้งหรือไม่การพิสูจน์นี้กำลังถูกทำนายข้ามห้องโดยอาจารย์ลักษณ์จะไม่ได้เห็นหน้าเธอไม่รู้ว่าเธอเป็นใครมีเพียงวันเดือนปีเวลาและสถานที่เกิดเท่านั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้กำลังจะไขปริศนาในโชคชะตาของเธอคนนี้
ดวงชะตาตามพื้นดวงนี้ถ้าถือว่าเกิดวันที่ 16 กรกฎาคม 229 ลัคนาราศีเกิดมิถุนครับคือราศีนี้เป็นราศีปลายธาตุลมอารมณ์แปรปรวนและเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยปกติ ต่อให้ดูภายนอกเป็นคนเรียบร้อยมันต้องมีอะไรที่ไม่ค่อยปกติเพราะพื้นดวงชะตามี ดาวเกตกุมชะตากำเนิดหนึ่งสองดาวพุธกุมชะตากำเนิดและดวงนี้ ต่อให้ไม่เห็นหน้า แต่รู้ดวงชะตาไว้ประการหนึ่งว่าพื้นดวงชะตา มีดาวได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ได้ตำแหน่งมากมายเช่นดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคกุมชะตากำเนิด ดาวพฤหัสบดีเป็น เกษตราธิบดีในเรือนกรรมะคืองาน ดาวจันทร์เป็นจุลจักรนะเล็งดาวราหูซึ่งเป็นดาววงการกับวงการบันเทิงวงการมายาเนี่ยหรือวงการการเมืองวงการที่ใช้เงาในการมีประโยชน์โสติผลเนี่ยราหูก็มีตำแหน่งเป็นเทวีโชคจันทร์ก็มีตำแหน่งเป็นจุลจักรเสาร์มีตำแหน่งเป็นราชาโชคโอ้โหศุกร์มีตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์เห็นไหมครับมันได้ตำแหน่งมากมาย เพราะฉะนั้นต่อให้หมอดูคนไหนดูที่รู้โหราศาสตร์ก็ต้องบอกดวงคนนี้ต่อให้เห็นดวงคนนี้ตั้งแต่เด็กๆวันหนึ่งคุณจะดัง วันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จวันหนึ่งคุณจะมีชื่อเสียง คุณจะสามารถก่อร่างสร้างตัวได้สำเร็จอย่างมั่นคงต่อให้คุณจะเกิดในสภาพใดก็ตามทีฟันธง
เป็นไงบ้างคะคุณแพทคำถามชุดแรกชุดนี้
เป๊ะค่ะ อย่างที่อาจารย์ลักษณ์แจ้งเลยจริงๆแพทถูกเลี้ยงมาคุณย่า
ค่ะ
เนาะเลี้ยงมาแล้วคุณย่าก็ชอบดูดวงแพทรู้เลยว่าเหมือนใคร
อืม
เพราะคุณย่าได้เอาดวงเด็กคนนี้เอาไปดูว่าเด็กคนนี้
อืม
จะต้องมีชื่อเสียงไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจะต้องเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ
โอ้โห
นะตอน แล้ววันนี้อาจารย์ลักษณ์ พูดเหมือนวันนั้นที่อาจารย์ที่คุณย่าเคยเล่าเดะ
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยถ้าไม่ไปทางแบบสายดารานักแสดงก็ต้องไปเล่นการเมือง
คุณอยากเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอคะคุณแพท
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่
เลยมาอยู่ตรงนี้จ้ะ
เออ
ค่ะ
แล้วตามพื้นดวงเนี่ยดาวพุธกุมจุดเกิดเนี่ยเป็นคนช่างพูดพูดจ้อยแจ้วตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วดาวพุธเนี่ย ก็เกิดวันพุธด้วยเป็นไงเกิดวันพุธด้วย และประเด็นสำคัญคือดาวอาทิตย์เนี่ยกุมชะตากำเนิดเป็นมีตำแหน่งเป็นราชาโชคร่วมกับดาวพุธเพราะฉะนั้นพื้นดวงชะตาไม่ธรรมดามันเป็นอย่างนี้ครับบางทีล้น บางทีปกติบางทีล้น ล้นนี่แปลว่าอะไรล้นก็เกินไงมันจะเป็นคนแปลกๆนะเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญคนนี้แปลกไม่ธรรมดา
คุณณปภาค่ะ
นะต่อมาเรื่องของความเป็นเกษตรของดาวพุธเนี่ยมันตีความหมายข้อหนึ่งนะ คือดาวพุธเป็นเกษตรมาจากภพพันธุด้วยพันธุกุมจุดเกิดรักครอบครัวมากตีความได้สองประการหนึ่งครอบครัวสมบูรณ์มาตั้งแต่เกิดหรือถ้าไม่สมบูรณ์นะคุณจะทำให้ครอบครัวสมบูรณ์
ไม่จริงนะ
ในหลายเรื่องและคุณเป็นคนญาติเยอะเหมือนยุยญาติเยอะครับคือไม่เหงา
จริงเหรอ
มันเยอะอันเนี้ยฟันธงนะ
แล้วเป็นไงที่บอกว่าเป็นคนแปลกๆอะแปลกๆนี่คุณนิยามตัวเองยังไงอะ
แพทว่าแปลกที่อาจารย์อลักษณ์กำลังจะพูดอะคือเราอะสวมหลายหมวกใช่ไหมคะ
อืม
เราอะก็เป็นคนที่อยู่ในเรื่องของการแสดง
ค่ะ
เราก็ต้องเป็นอีกคนนึงเพราะฉะนั้นบุคลิกเราก็เปลี่ยนไปลึกๆอะ
อ่า
เราอาจจะแบบดูเหมือนบางคนตลกอะไรแต่จริงๆอะ introvert
อ่านั่งเงียบ
คือเป็นคนชอบอยู่คนเดียวชอบแบบไม่ได้ชอบไปปาร์ตี้สังสรรค์
อืม ค่ะ
ใช่
ที่บ้านอบอุ่นญาติเยอะมากแค่ไหนคะแพทญาติเยอะ
โอ้ ไม่เหงา
เออจริงไหม
จริง
หรอ
ตอนเด็กๆแพทจำได้เคยรวมญาติก็คือนับได้เกือบ30เกือบ40คนอันนี้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะยังไม่ทั้งหมด
อืมณปภาญาติเยอะอันนี้ของแท้เลยค่ะนี่ถามแพทว่าชุดแรกชุดนี้แม่นไหมคะ
ใช่ แม่นมากค่ะ
อืม
คำพยากรณ์พื้นดวงและอุปนิสัย เรียกได้ว่าทุกอย่างที่อาจารย์ลักษณ์ทำนายมา ตรงกับชีวิตของคุณแพทหลายเรื่องเลยแหละครับ ทั้งการถูกหมอดูทักว่าจะดังตั้งแต่เด็กและความญาติเยอะของเธอ แต่จะมีคำทำนายใดอีกที่จะมาไขคำตอบในโชคชะตาของเธอ
ดวงนี้ดาวพุธเด่นแปลว่าการพูดเด่นกรรมะคืองานเมื่อเรียงตามเรือนภพมันคือราศีมีนเป็นเรือนกรรมะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงมากถ้าดวงชะตานี้ มีความปรารถนาตั้งแต่วัยต้นชีวิตว่าจะรับราชการคุณจะได้เป็นถึงอธิบดี
โอ
เพราะพฤหัสบดีแปลว่ารุ่งโรจน์ในตำแหน่งราชการ
้
ดาวราหูอยู่ในเรือน ลาภะและมาจากสู่พระนี่วงการบันเทิงก็ได้วงการการเมืองก็ได้ รุ่งโรจน์ เพราะมีตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชค เทวีโชคราชาโชคดวงชะตานี้ต้องทำอย่างเดียวให้ดังแล้วดาวค้างฟ้าครับข้อต่อมาราหูสุภราพะโดดเด่น แปลว่าเมื่อใดก็ตามทีเป็นดาวทอประกายแสง ต้องมีเอกลักษณ์ถึงการพูดในการมีเสียงเพราะดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีและเป็นเอกนรเกณฑ์กุมจุดเกิดเพราะนั้นคำพูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพูดในรูปแบบใดก็ตามทีมันจะต้องเป็นเอกลักษณ์ที่ควบคุมในความเป็นไปในชีวิตที่ทำให้คนจดจำและอีกข้อหนึ่งอันนี้หัวใจนะเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดกับทีมงานเลยนะ คือดวงชะตานี้ สามารถคิด product ผลิตภัณฑ์และก่อร่างสร้างธุรกิจเป็นบริษัทธุรกรรมของตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตอย่างแน่นอนและมั่นคงฟันธง
โอ้ย สาธุรับเลยอ่ะ
รับเลยเพราะว่า
โอ้
ตอนนี้กำลังทำแต่ว่าเมื่อไหร่จะโตสักท
อ้าวได้ฟังอาจารย์ฟันธงให้เลยอ่ะ
ี เพิ่งจะเริ่มทำสาธุเลยต้องยกมือท่วม้เลยเพราะว่า
โอ
อยากทำ
เป็นโปรเจกต์อะไรคะแพทที่คิดจะทำอยู่ตอนนี้
อาหารเสริมเนี่ยแหละค่ะพี่กิ้งแล้วก็
อืม
งานในวงการแพทยังรับนะคะไม่ได้เฟดเพียงแต่อาจจะเบาบ้างหนักบ้างตามช่วงอะไร
<laughs> ไปเป็นนักธุรกิจ
ก็อยากทำควบคู่กันไปเพราะธุรกิจที่แพททำก็ยังต้องใช้เสียงใช้การพูด
เออ อ่า
ที่อาจารย์บอกอยู่ดีแล้วแพททำเองขายเองไลฟ์เองก็ยังคงต้องใช้เสียงเหมือนที่อาจารย์พูดเลยว่า
เออ ค่ะ
ต้องพูดอ่ะ
แล้วอาจารย์ลักษณ์บอกว่าดวงของดาวของแพทเนี่ยนี่คือดาวค้างฟ้านะ
แพทอยากให้เป็นอย่างนั้นสาธุเลยนะคะก็21ปี
เออ โอ้
MV ตัวแรกก็คิดถึงฉันไหม
โอ้โหตำนานมากเลยนะ
17ตอนนั้นหนู17 ปีนี้แพท39อ่ะ
อืม ค่ะ
ก็20กว่าปีที่ก็ยังโลดแล่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้งาน
ค่ะ
รวมถึงคนที่ดูเราแล้วยังไม่เบื่อ
อืม
ยังอยากดูมันก็เป็นผลทำให้ผู้ใหญ่ยังจ้างเราอยู่
ค่ะ
คำพยากรณ์เรื่องการงานของคุณแพท
เป๊ะมากเป็นไงคะคำถามชุดนี้ถูกใจไหมคะ
ดีค่ะดีต่อใจมากๆเหมือนอาจารย์มานั่งอยู่ในหัวใจเลยอะว่าแบบถูกใจค่ะ
ดีต่อใจมาก ถูกใจใช่เลยนะ
ถ้าแม่นเหมือนอาจารย์มานั่งในใจขนาดนี้ บอกเลยว่าช่วงหน้าเตรียมพบกับคำทำนายที่ทำให้เธอถึงกับต้องอึ้ง
ข้อ2เจอคู่จากการทำงานได้หมดนะครับแต่ประเด็นสำคัญเหมือนจะเลือกปิดฝาปิดตัวครับ